ทักเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลางกลิ่นหอมนั้นวันเก่ายามเมื่อรู้
สวัสดีค่ะ อิ่มมิตซูรัตนหิรัญนะคะ วันนี้อิ่มจะมารีวิวรถ มิตซูบิชิ แอททราจนะคะ เป็นรถรุ่นน้องของเรานะคะ เป็นรุ่น อีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ 1,200 ค่ะ แต่ว่าประหยัดน้ำมันถึง 23 กิโลลิตรเลยทีเดียว ความพิเศษเขาเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างค่ะ กว้างมาก อันนี้คือแถวหลังนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันค่ะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายมากเลย เป็นเกียร์ออโต้ CVT ค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีน ระบบแอร์แบ็กคู่หน้าค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า มีมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัย รับสายวางสายโทรศัพท์ ซึ่งรถ Mitsubishi Attrage ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีระบบเบรก EBD BA ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวขณะลื่นไถล หรือระบบช่วยออกตัวทางลาดชัน รุ่นนี้คือครบครันมากๆเลยนะคะ เขาเป็น เล็กพริกขี้หนูจริงๆค่ะ ส่วนคันนี้เป็น Mitsubishi Attrage ซึ่งจะมี <coughs> ไฟตัดหมอกมากับตัวรถเลยนะคะ เราไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่ม ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ใช้เงินเบาๆ สบายกระเป๋าเพียง 3,000 บาทเท่านั้น เอกสารไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ หากสนใจสามารถติดต่ออิ่มได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ หรือทดลองขับก็มาเจอกันได้ที่โชว์รูมนะคะ สวัสดีค่ะ